โอ้เจออลิอ่ะ
รถไฟฟ้าเหรอไงหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์
รถไฟฟ้า
แสนดี
เออเท่อะ
นี่อลิกันมาตั้งแต่เกิดนะ
แม่จะมาขอของเขากินดูเห่า
เออ
เห็นเขา ถือของ
นี่ แล้วเห่าเขาอะไรอ่ะ
มันกินกระดูก
ฮะ
มันกินกระดูก
ไหนพี่ดูดิกระดูกไง
กระดูกไก่
ไม่ค่อยกินอย่าให้กินเลย
ดูดิ
ล้อปกตินะเกลียดเขาจังเลยโอ้
เออ
ผ่านบ้านไม่ได้เลยนะ
แสนดีว่ะ
โอ้อันนี้อะไรอ่ะเธอเปลี่ยนไปอ่ะแสนดี
ทำตัวน่าเกลียด
เห็นของกินแล้วเธอเปลี่ยนไปกินไม่ได้ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอากินไม่ได้
มันกระดูกมันแข็ง
อย่านะแสน
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา แล้วปกติโคลาเป๊ปซี่กินกระดูกไหม
กินครับ
พี่ก็กินแต่แบบไม่ค่อยให้กินอ่ะนานๆที กระดูกอ่อนอย่างเงี้ยกินได้
ปกติผมยื่นมือไปมันจะถอยหลัง
เอออยากกินค่ะ
ได้กินไก่
จะร้องไห้วันนี้อันนี้ไม่กินแล้วใช่ป่ะเนี่ย
อันนี้ไม่กินละ
เออนะ
มันกินได้ไหมเนี่ย
กินได้แหละแต่พี่ไม่ค่อยให้กินเท่าไหร่แต่นี่มันกระดูกอ่อนไง
กระดูกอ่อนกินได้
อ้าว
อ้าว
กูเข้าบ้านเลย
ดูดิ นิสัยอ่ะ
กลัวขโมย
นิสัยเสียมากแม่
ไหนขโมย
ทะเลาะกันเป็นอริมาตั้งนานพอไนท์ให้กระดูกอยากกินคาบมาเข้าบ้านเลยไม่สนใจอะไรแล้ว
ไอ้นี่มันคบไม่ได้
ร้ายเออคบไม่ได้เนี่ย
ไม่น่าคบอ่ะไม่ใส่ไม่น่าคบมันแบบ
เหมือนไอ้โคล่าเลย
เหมือนไหม
โคล่ามันคาบไปกิน
เออ
หนีแป๊บซี่กลัวแย่งอ่ะ
อ่า
มีแล้วไม่มีสายแล้ว
ฮะ โอ้ย
4 ชั่วโมงครับ
รักกันยังรักกันยัง
เอาวิ่งออกมาอีกแล้วเออรักกันยังไงอย่างเงี้ย
รักกันยังรักกับนายป่ะ รักกับพี่นายป่ะ รักยัง เขาให้กินไก่อ่ะรักเขายัง
หมดแล้ว
มีแล้ว
เฮ้ยกินหมดเลยเหรอเมื่อกี้
หมดเลยหมดเลยเรียบร้อย
แสนดีเคี้ยวไหมเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกระดูกไปแทง หมดแล้ว รักยังอะไร
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีแล้วจะเห่า
คบไม่ได้นะแสนดีเนี่ยรู้ตัวป่ะ
คบไม่ได้
เออรู้ตัวป่ะคบไม่ได้เนี่ย อะไรเขาเนี่ย
อืม
ของไม่กินคือตอนแรกๆอ่ะเกลียดอยู่แล้วจะเห่าตลอดแต่พอเห็นของกินเลยทำเป็นตัวง
อืม เอองง
งทำเป็นเดินเข้ามาใกล้ๆ ก็โดนหรอก ก็โดนกัดหรอก
น้อง ดูกี้กี้อะไรอ่ะ กี้ช่วยน้องเหรอ
กี้ช่วยกันเหรอลุมเหรอกี้
เอามันไม่กัดกันเหรอ
ไม่กัด
ไม่กัด
กี้ชอบช่วยน้องค่ะไอ้นี่ไปโดนกัดมานะล่าสุดอ่ะ ไปโดนหมาในซอยกัดมา คนข่วนนะเหมือนกับว่าลุมข่วนเฉยๆอ่ะ